สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SARAGASET นะครับ EP นี้ก็จะพามาชมไก่ ที่ผ่าน การฟักจากตู้ฟักนะครับ เนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ จากหลายๆชุดนะครับเพราะว่าไก่ในคอกผมที่เลี้ยงทั้งหมดจะฟักด้วยตู้ฟักทั้งหมดนะครับ พอฟักเสร็จแล้วก็นำมาอนุบาลนะครับแยกเป็นคอกๆไว้นะครับ อันนี้เป็นอาหารที่เลี้ยงนะครับก็ใช้เป็นรำแก่นะครับรำหยาบนะครับ ถามว่าทำไมใช้รำหยาบนะครับเขากินตั้งแต่เด็กเขาก็เลยกินนะครับ ที่ใช้รำหยาบเพราะว่า ผมมีโรงสีเล็กนะครับพอสีข้าวเสร็จนะครับก็จะได้รำหยาบแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าจะ เอารำละเอียดก็คือเอามาใส่เครื่องปั่นที่ติดมากับโรงสีนั่นแหละครับ แต่ว่าขี้เกียจ เสียเวลาคือเขาเคยกินอยู่แล้วนะครับก็เลยให้กินแบบนี้เลยนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ตอนตัวเล็กๆนะครับที่ฟักออกมาใหม่ๆก็จะเลี้ยงด้วย อาหาร เม็ดนะครับพอโตมาก็จะขยับเป็นรำหยาบนะครับแล้วเสร็จแล้วโตก็เลี้ยงเป็น ข้าวเปลือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอกอนุบาลนะครับ คอกอนุบาล ชุดนี้ จำไม่ได้ว่ากี่ตัวนะครับ เยอะแล้วก็มีหลายชุดนะครับอันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่อนุบาลไว้ อันนี้ก็จะ ประมาณ2เดือนนะครับไก่อายุประมาณ2เดือนนะครับซึ่ง ช่วงแรกอย่างที่บอกนะครับก็ทาน ให้กินเป็นอาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดคลุกผสมกับ รำหยาบนี่แหละครับทีนี้พอ เขาโตขึ้นก็ปรับสูตรก็คือลดอาหารเม็ดลงเรื่อยๆนะครับ ก็คืออาหารเม็ดกระสอบหนึ่งเนี่ยผม ให้เขากินได้อยู่ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแม่ๆของเขานะครับรุ่นแม่ๆนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เนี่ยอย่างที่บอกนะรุ่นนี้ก็จะให้ เป็นข้าวเปลือกนะครับ ซึ่งข้าวเปลือกก็มีเยอะนะครับเพราะว่าผมทำนาเองนะครับก็ อันนี้เป็นอีกคอกหนึ่งนะครับคอกอนุบาลอีกชุดหนึ่ง นะครับกลุ่มนี้ก็จะ กลุ่มนี้ก็3เดือนกว่าละนะครับ3เดือนเกือบ4เดือนนะครับชุดนี้นะครับนี่ ก็มันจะตัวโตๆนะครับอาหารหลักก็อย่างที่บอกนะครับเหมือนกันเลยนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นข้าวเปลือกผสม อาหารเม็ดแล้วนะครับซึ่งอาหารเม็ดเอาแค่กลิ่นนะครับ ถ้ารุ่นนี้นะครับถ้ามีรำหยาบ ก็ให้รำหยาบนะครับแต่ถ้าไม่มีรำหยาบวันไหนไม่ได้สีข้าว เพราะว่าสีข้าวก็จะประมาณ เดือนละครั้งสองครั้งนะครับ เพราะว่าสีทานเองนะครับไม่ได้รับจ้างสีก็เลยจะ มีรำบ้างมีข้าวส่วนใหญ่หลักๆ ก็จะเป็นข้าวเปลือกนะครับ แม้แต่คอกนั้นก็จะกินข้าวเปลือกผสมอาหารเม็ดนะครับ หลักๆเลยนะครับ นี่คือ วิธีการเลี้ยงไก่แบบของผมนะครับ สไตล์ผมนะครับ ซึ่งประหยัดต้นทุนนะครับ อาหารเม็ดไก่เยอะขนาดนี้ ถ้าเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดเนี่ย ไม่พอนะครับกระสอบหนึ่งเนี่ยต่อเดือนนะครับ ไม่พอยังไงก็ไม่พอนะครับ แต่ของผมเนี่ยกระสอบหนึ่งอยู่ได้ 5-6 เดือนนะครับ ถ้าเฉพาะให้ผมเป็นคนให้อาหารนะครับ แต่ถ้าเป็นภรรยามาให้ก็จะเหลือ 3-4 เดือนนะครับ เพราะว่าเขาให้เยอะนะครับ ก็ทะเลาะกันบ่อยในเรื่องการให้อาหารนะครับ ซึ่งการเลี้ยงแบบนี้นะครับ เราจะเน้นให้อาหารเม็ด เฉพาะช่วงที่เขายังตัวเล็กนะครับ แม้ให้อาหารเล็กก็ผสมกับข้าวสารนะครับ หรือไม่ก็ผสมกับข้าวปลายข้าวนะครับ ผสมโดยใช้อาหารเม็ดน้อยที่สุดนะครับ การให้อาหารเม็ด ข้อดีคือ เขาจะโตเร็วนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะโตไวมากนะครับยังจะเห็นได้ว่าไก่2 เดือน 3 เดือนเนี่ยตัวโตมากแล้วนะครับ แม้จะเป็นไก่บ้าน ก็ตามนะครับ ก็โตมากแล้วนะครับ แต่ทีนี้เพื่อลดต้นทุนเราจะไปเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่ากระสอบหนึ่งมัน400 กว่าบาทนะครับ ทีนี้ถ้าเลี้ยงแบบผมเนี่ย นะครับ เราใช้ อาหารที่เรามีอยู่แล้วก็คือข้าวเปลือก รำนะครับ แล้วก็ข้าวสารนะครับ หรือปลายข้าวนะครับ ผสมเข้าไปนะครับ ส่วนไก่ตัวใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ เน้นแต่ข้าวเปลือกเลยนะครับ หว่านให้กินง่ายสะดวกนะครับ การเลี้ยงแบบนี้นะครับ ก็ประหยัดต้นทุนนะครับ เป็นการเลี้ยงไก่ไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือนนะครับ อย่าไป เน้นเป็นอาหารเม็ดอาหารสำเร็จนะครับ ผม จะแนะนำเสมอนะครับสำหรับพี่น้องที่ทำเกษตรนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับ ลดต้นทุนได้เป็นดีที่สุดในการทำเกษตรนะครับ เพื่อเลี้ยงชีพนะครับทำเกษตรเพื่อเลี้ยงชีพ การลดต้นทุนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ อย่าเอาสะดวกเข้าว่านะครับ บางคนเอาสะดวกเข้าว่าจะอยู่ไม่ยั่งยืนนะครับ ในการทำเกษตรแบบพอเพียงเกษตรผสมผสานแบบที่สไตล์ที่ผมทำอยู่นะครับ การ ประหยัดต้นทุน การพึ่งพาตนเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ